นะ สามสองหนึ่งไป
เฮ้ยโอ้โหพระเอกหล่อๆแล้วรอ
อ่ะตอนนี้มันเขายกให้คุณเป็นแบบพระเอกเรตติ้งอันดับหนึ่งแล้ว
ครับ โอ้อันนี้น้อมรับครับครับ
เออไม่ปฏิเสธเลย
ไม่ปฏิเสธครับ
มันมันยังไงมันสมกับความตั้งใจ
เพราะมันมันอันดับหนึ่งจริงๆมันดีใจด้วยแหละเพราะว่าเราเห็นแบบว่าคือจริงๆไม่ได้
เออ
ไม่ได้มาตั้งความคาดหวังไว้ตรงนี้นะพี่แต่ว่าเราเราก็ทำงานกันเต็มที่แล้วล่ะครับแล้วทีนี้ก็
อืม
เพียงแค่ว่ารู้ว่ารู้ว่าด้วยเหตุผลของเหตุปัจจัยของมันนะครับในเรื่องของงานเนี่ยมันเต็มที่มากๆแล้วก็มันได้รับการแบบ ได้รับการ ตั้งใจจากทุกฝ่ายจริงๆอะครับเรารู้สึกได้ตั้งแต่ทำงานแล้วครับ
ค่ะ เออจริงๆเรื่องนี้มันตั้งแต่เราถ่ายทำเรา รู้เลยไหมพี่ตูมตามว่าเอ้ยเรื่องนี้มันน่าจะมาคนดูน่าจะชอบอะไรเงี้ย
ประเมินได้นะพี่จริงๆแล้วก็ประเมินได้จากจากอ่าหนึ่ง
เออ
ความความที่เป็นตำนานนะครับ
ค่ะ
ตำนานอย่างผาแดงนางไอเนี่ย ถ้าถ้าถ้านับเป็นอย่างทุกวันนี้ผมถือว่ามันเป็นอะไรที่ดังนะครับ
อืม
เป็นเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วแมสอยู่แล้วอะไรเงี้ยหรือว่าอยู่ในแบบ พื้นที่ของคนอีสานแทบจะทั้งหมดเลยอะครับทุกคนจะรู้จักตำนานเนี้ยซึ่งเรามีกำลังหลักของคนที่ที่รอดูเรื่องนี้ในเวอร์ชั่นที่เป็นละครอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
เออ
มันก็เลยค่อนข้างประเมินได้ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคนที่ดูทุกคนเนี่ยจะอยากดูอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออ
แต่สิ่งที่เราจะต้องทำให้ดีที่สุดก็คือเมื่อเขาได้ดูแล้วอ่ะมันไม่ควรจะผิดหวังอะไรเงี้ยครับก็เราก็เลยแบบ
เออ
วางแผนกันทำงานกันอย่างดีมากๆทีมหลังบ้านทุกคนแบบเก่งมากๆครับ
อืม
แล้วนักแสดงทุกคนก็มาด้วยใจ
อืม
อยากจะทำงานนี้ให้ดีทุกทุกคนมีความมีความรักและศรัทธาในในบทในเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับ
เออ ตั้งแต่เล่นละครมานี้เป็นแบบเรื่องแรกเลยมาที่เรตติ้งอันดับหนึ่งของประเทศอย่างเงี้ยพี่ตูมตาม
เออ
หรือว่าเคยผ่านประสบการณ์มาแล้ว
จำไม่ได้เหมือนกันพี่คือมันก็มีบ้างครับที่มันไปไปแตะจุดที่มันแบบว่าเรตติ้งอันดับหนึ่งอันดับสองอะไรเงี้ยก็มีบ้างแต่มันก็
เออ
มันก็ไม่ได้ยิงยาวขนาดนี้อะไรเงี้ยนึกออกไหมครับแต่ว่าแต่ว่าตอนเนี้ยคือผมรู้สึกว่า
อ่า
ผมภูมิใจอย่างหนึ่งมากกว่าภูมิใจอย่างหนึ่งในในในฐานะนักแสดงคือที่ผ่านมามันก็เป็นภาพองค์องค์รวมครับแต่ณตอนเนี้ยแบบว่าโอ้ขอบคุณแบบแฟนๆมากๆมีด้อมด้วยนะครับ
อืม อ๋อเหรอ
ชื่อด้อมเมียงูเขียว
นี่ เอ
<laughs> น่ารักมากแบบว่าคือคนที่เชียร์พังคีครับอะไรเงี้ยครับแล้วสิ่งที่นอกเหนือจากบทจากเรื่องอะไรเงี้ย
อ อ่า
คือขอบคุณมากๆที่แบบเล็งเห็นในในงานแสดงของผมอะไรเงี้ยครับในในใน
อืม
ในในการที่ทุกคนชื่นชมวิธีการแสดงอะไรเงี้ยครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมาก
มันด้วยด้วยยุคสมัยนี้ที่คนเขาบอกว่าไม่ค่อยดูทีวีแล้วมันยิ่งทำให้เราแบบใจชื้นนะคะเพราะว่าแบบเออ
ใช่
ละครเรามันมีคนดูว่ะอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ดีใจมากเพราะว่า นอกเหนือจากคนที่แบบว่าไม่ค่อยได้ดูทีวีแต่คนมานั่งเฝ้าจอดูจริงๆอ่ะ
อืม อืมอืม
มันแบบมันเป็นอะไรที่แบบเราเซอร์ไพรส์มากๆครับ
อืม
แล้วมีหลายคนที่บอกว่าเราอยู่ในด้อมจีนอะไรเงี้ยครับเออซีรีส์จีนอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ผมก็ดูผมก็ดูซีรีส์จีนผมก็ชอบมากๆแล้วผมก็
เออ
แล้วเขาบอกว่าช่วงนี้พักก่อนนะ
อ่า
ขอดูอแดงนางไอ่อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบคุยแบบดีใจดีใจไม่รู้จะพูดยังไงขอบคุณแล้วกันครับขอบคุณมากๆแล้วก็แบบ
เออ เออ
แล้วก็จะบอกว่ามันยังมีเซอร์ไพรส์อีกเยอะนะครับอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันสนุกทุกตอนจริงครับ
มันก็ยังมีข้อถกเถียงว่าสรุปแล้วบึงหนองหานอยู่พื้นที่จังหวัดไหนกันแน่พี่ตูมตาม
อืม
เคลียร์ตรงนี้แล้วกันนะครับจริงๆเอ่อในละครหรือแม้กระทั่งในอดีตอะไรเงี้ยครับที่ที่มันเกิดเรื่องอะครับ
อืม
ในยุคนั้นก็คงจะยังไม่มีการแบ่งแยกจังหวัดครับ
อ่า
อ่ามันเป็นพื้นที่ติดต่อกัน
อ่าฮะ
ซึ่งเอ่อเหตุการณ์ที่เรา สร้างขึ้นมาหรือว่าเราทำตามขึ้นมามันมาจากตำนาน เราก็อิงตามตามเนื้อเรื่องตำนานเป็นหลัก แต่เรื่องสถานที่เนี่ยเราอาจจะไม่สามารถยืนยันได้จริงๆนะครับ
เออ อืม
แต่ว่าเราต้องเลือกเฉยๆครับว่าว่าเราจะต้องเอาให้มันเกิดขึ้นตรงไหนเพื่อที่จะทำให้การสื่อสารในเนื้อหาของละครมันชัดเจนขึ้นเฉยๆครับแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็คือแผ่นดินแถบอีสานฝั่งนั้นแหละครับ
อ่า เออ อ่าฮะเออ
แล้วก็บึงเนี่ยมันบึงใหญ่มาก
อืม
บึงมันยาว ยาวไปถึงฝั่งอุดรฝั่งสกลอะไรเงี้ยมันมันมันต่อเนื่องกันครับ
อืม
จริงๆแล้วเมื่อก่อนอาจจะไม่มีการแบ่งแยกว่าเป็นจังหวัดพอเรามาแบ่งจังหวัดทีหลังเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ของจังหวัดนี่หรือเปล่านี่ของจังหวัดนี้หรือเปล่าจริงๆของคนอีสานบ้านเฮานี่แหละครับบ่มีหยังครับ
เออ อ่าเออเออ เอออีสานคือกันเออแต่ว่าจริงๆคือมันมีประเด็นคนถกเถียงใช่ไหมฮะเราได้เข้าไปเช็ค
อีสานคือกันครับ จ้ะ
feedback บ้างใช่ไหม
ก็มีเขาเขาแค่แบบถกเถียงกันว่าแบบเอ๊ะมันเกิดที่นี่หรือเปล่ามันเกิดที่นี่หรือเปล่าเพราะเขาก็เอาหลักฐานมาคุยกัน
อ่า เออ
ก็จะบอกว่า <laughs> ก็จะบอกว่า ใช่ครับจริงๆจริงๆพูดได้หมดเลยครับเท่ากันเลยผมจะบอกว่า
เออ
อยู่สกลก็ใช่
อืม
อยู่อุดรก็ใช่
เออ
เพราะว่าเรื่องมันคาบเกี่ยวกันมันมีเหตุการณ์ที่มันแบบถ้ามองในมุมประวัติลึกๆเข้าไปอ่ะ
อืม
มันมีเกิดเหตุตรงนั้นตรงนี้มากมายเราแค่จับมารวมเพื่อให้มัน
ฮะ
เกิดเอ่อเขาเรียกว่าทำงานต่อในฐานะของละครได้ได้ง่ายขึ้นด้วย
เออ
อืมรู้สึกไงบ้างกับการที่เราหยิบละครขึ้นมาแล้วทำให้คน แบบว่ารื้อฟื้นประวัติ
ครับ
educate educate
เออ educate
educate ได้ความรู้ด้วยใช่ไหม
เออ
จริงๆแล้วอ่ะผมจะรู้สึกว่า ดีใจแทนคนอีสานด้วยครับดีใจแทนคนเอ่อที่ที่อยู่กับตำนานเหล่านี้ดีใจกับคนที่มีความเคารพศรัทธาด้วยเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนได้เข้าใจมากขึ้นว่าเรื่องราวตำนานเหล่านี้เป็นยังไงทางฝั่งอีสานของเรามี
อืม
สถานที่เที่ยวมีอะไรต่างๆนานาที่มันเป็นตำนานมากมายขนาดไหนโดยที่ อาจจะไม่ได้อยู่ในมุมมองของความเชื่อก็ได้ครับ
อืม
มันมีพื้นที่ประวัติศาสตร์ที่มันเกิดขึ้นอยู่เยอะมากๆอะไรเงี้ยครับ แล้วเราก็รู้สึกว่านักแสดงเองไปทำงานเนี่ยก็ยังได้แบบไปเจอเหมือนกันว่า
อืม
เฮ้ยมันมันมีหลักฐานจริงๆด้วยในบางเรื่องอะไรเงี้ยมันมีหลักฐานจริงๆด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็เลยแบบว่าก็น่าสนใจมากๆ ผมว่ามันเป็นที่เที่ยวแบบแลนด์มาร์คใหม่ได้เลยครับ
อ่า อ่าอีกหนึ่งตำแหน่ง
ครับ
ว่าที่พระเอกร้อยล้านนะคะ
งุ้ย
ถึงยังพี่ตูมตามตอนนี้ได้เช็คบ้างไหม
เอ่อเช็คล่าสุดเหมือน เขาบอกว่าไปแตะแตะแปดสิบแล้วครับ
อ่า
ใช่ครับผมก็เลยแบบว่าดีใจด้วยครับดีใจดีใจกับพี่โจครับดีใจกับนายทุนดีใจกับนักแสดงทุกท่าน
เออ ฮะ
ผมก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งเล็กๆครับในการที่แบบได้ได้ร่วมโปรเจกต์นี้แล้วก็ เห็นความตั้งใจผมเอางี้ดีกว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นคำขอบคุณสำหรับความตั้งใจของทุกคนครับ ความคำขอบคุณสำหรับความตั้งใจที่ยิ่งใหญ่ของผู้สร้างด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วก็
อืม
เอ่ออย่างที่พี่โจพูดอย่างที่พี่ใหม่ภวัตพูด
ค่ะ
ว่าเขาทุกคนมีเจตนาดีเหมือนกันโชคดีที่ว่าทุกคนมีเจตนาเดียวกันว่าอยากจะถ่ายทอดเรื่องราวเนี้ย
อืม
ไปสู่ทุกคนแล้วก็มันเป็นตัวแทนของ หมอลำของอีสานที่แบบจะไปสู่สายตาคนอื่นอย่างเข้าใจได้เท่าๆกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่า
อืมอืม
เมื่อคนดูสนุกพวกเราก็มีความสุขครับ
เออ
เมื่อคนดูรู้สึกว่าได้ประโยชน์หรือว่ามีความสุขกับงานน่ะเรื่องรายได้เนี่ยมันตามมาทีหลังครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือก็ดีใจมากๆที่มันไปทะยานไปสู่จุดนั้นครับ
เออ แต่ปีนี้คือผลงานเรา success หมดเลยเนาะรู้สึกตัวไหมคะ
โอ้ย
กำลังมาแน่
<laughs> ก็ดีใจครับ
เออ
ผมก็ทำตัวไม่ถูกครับเพราะว่าคือผมผมก็แบบ มันปลื้มใจอย่างหนึ่งว่า ตลอดระยะเวลาสิบ ห้าปีในการดำรงอาชีพนักแสดงครับ
อืม
เรามีเป้าหมายที่สำคัญก็คือเรื่องนี้แหละครับว่าเราอยากจะเดินทางไปให้มันให้มันมาสู่จุดที่มันดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้เราจะพัฒนางานเราไปให้ดีที่สุดโดยที่ก็ ต่อให้วันที่ผ่านมาเดินทางมันจะเงียบแค่ไหนก็ตามก็ยังเดินต่อครับก็เดินทำงานไปเรื่อยๆแล้วแล้วก็ก็คิดว่า เดี๋ยววันหนึ่งก็เมื่อถึงเวลามันก็คงมีคนเห็นมีคนเห็นในในศักยภาพในการทำงานอะไรเงี้ย
เออ
วันนี้มันก็คล้ายๆว่าจะเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่ารู้สึก
เออ
รู้สึกปลื้มใจไม่หายครับรู้สึกรู้สึกว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากสำหรับตัวผมเองในในการทำงานต่อไปว่าเราคิดถูกเราตัดสินใจถูกนะแล้วก็แบบ
เออ
เราเราเลือกถูกมากๆที่เราจะเรียกตัวเองว่าเป็นเป็นคนทำงานอาชีพนักแสดงอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็เลยแบบพัฒนาพัฒนาต่อแล้วก็เดินต่ออีกครับ
เออ เออ
ครับ
แล้วช่วงที่เราเงียบตอนนั้นเราให้กำลังใจตัวเองไงตูมตามมันมันถึงไม่ท้อกับการที่จะอยู่ในสายนี้ต่อ
มันมีความสุขอยู่ตลอดครับมันมีความสุขที่ได้ทำความสุขมันดันมันดันอยู่ตรงที่เราได้ทำครับ
อืม
แล้วมันเราก็ไม่กล้าเอาไปวางไว้ตรงที่ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราเราไม่เคยคิดว่าจะเอาไปวางไว้ตรงนั้นเพราะว่าเราคาดเดาไม่ได้ ก็มีความสุขที่ทำมันก็เลยทำทุกวันมันก็ยังมีความสุขอยู่มันก็ยังมีความสุขแล้วก็ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงอะไรแล้วก็เรารู้สึกว่ามันฟินนะครับในฐานะความเป็นนักแสดงเมื่อเราได้แสดงมันฟินนะ
เออ
มันมีความสุขแล้วมันได้ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายจากจากการแสดง ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยครับแต่ถ้าผลลัพธ์มันดีมันก็เป็นรางวัลแก่แก่ใจเราอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่ะถามเรื่องครอบครัวบ้างนะคะตอนนี้เป็นไงคะตัวเล็ก
ครับ ตัวเล็กเหรอครับตอนนี้เพิ่งเพิ่งสองขวบครับ
โตละ เออ
<laughs> ใช่
เริ่มเริ่มซนเริ่มดื้อยังคะ
น่ารักขึ้นเยอะครับหมายถึงว่ายิ่งยิ่งโตยิ่งขี้อ้อนครับ
อ๋อเหรอ
ยิ่งโตยิ่งแบบว่าอย่างเมื่อเช้าเนี่ยครับ
อ๋อ
คือเขาเริ่มพูดเก่งขึ้นแบบ พัฒนาขึ้นทุกวันเลยครับอย่างเมื่อเช้าตื่นมาก็บอกว่าป๊าป๊า
เออ อืม
ป๊าป๊าอยู่กับลินนาไหมอะไรเงี้ยเราจะออกมาทำงานนะครับแต่งตัวกำลังจะออกมาทำงานป๊าป๊าอยู่กับลินนาไหมแบบชี้อย่างเงี้ยแล้วป๊าป๊าอยู่กับลินนาไหมบอกป๊าป๊าต้องไปทำงานลูก
เออเออ เออ
ป๊าป๊าอยู่กับลินนาดีกว่านะ
เออ
เนี่ยพูดอย่างเงี้ยอยู่กับลินนาเถอะอะไรเงี้ยเหมือนแบบอยู่เล่นกับลินนาเถอะอะไรเงี้ยผมก็แบบอุ้ย
เออเออ มันก็ใจบางใจเหลวเนาะ
<laughs> ใจว่าใจเหลวแล้วก็แบบว่า เฮ้ยต้องไปทำงานแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊ารีบกลับมานะอะไรเงี้ย
เออ
ก็จะแบบว่ามีบ่นกับอาหลีเหมือนกันครับว่า
เออ
เนี่ยเบฟแบบบางวันเนี่ยออกมาทำงานแบบเราไปทำงานทั้งวันเลยแล้วก็ดูดิลูกก็น่ารักลูกก็ต้องการความรักต้องการเวลาจากเราแต่เราก็จำเป็นต้องทำงานอะไรเงี้ย
เออ
เหนื่อยจังเลยอะไรเงี้ยแบบ ไม่ทำได้ไหมอะไรเงี้ย <laughs> อยู่ดูได้ไหมอะไรเงี้ย
<laughs> ก็ไม่ได้อีกก็ต้องหาเงินเข้าบ้านเออ
ก็ไม่ได้ครับเพราะยังไงก็เพื่อเขาด้วยอะไรเงี้ยครับก็พยายาม
เออ
balance ให้มากที่สุด
จริงๆแล้วเราแพ้ลูกอ้อนไหมครับพอเจอลูกสาวเราโตขึ้นมาแล้วแบบโอ้โหอ้อนขนาดเนี้ย
โอ้แพ้แพ้ครับแพ้อยู่แล้วคือ
เออ
ลูกอ้อนสำหรับผมมันอาจจะไม่ใช่การที่แบบเด็กคนหนึ่งอ้อนเราหรอกแต่ว่าผมกลับรู้สึกว่า
เออ
ลูกเวลาเขาแสดงความรู้สึกอะไรของเขาอะครับเราจะเห็นมุมมองอย่างหนึ่งว่าลูกโลกทั้งใบของลูกนะตอนเนี้ยคือพ่อแม่ครับ
อืม เออ
แล้วเวลาที่เราไม่ได้อยู่อะ
ค่ะ
มันคืออาจจะเว้าแหว่งแต่มันอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากหรอกเพราะว่าปู่ย่าตายายก็รักเขาเขาก็คอยเลี้ยงดูหรือแม่เขาหรืออาหลีเองที่แบบอยู่กับลูกก็แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เราสลับกันอย่างนี้อยู่ตลอดในช่วงเริ่มทำงานกันนะครับ
อ่า อืม
ก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นความแบบ ใจบางของเราเองแหละที่บางครั้งเราก็รู้สึกรู้สึกผิดว่าแบบอุ้ยแบบไม่มีเวลามากอะไรอย่างเงี้ยกลับไปก็พยายามแบบกอดพยายามคุยพยายามรับฟังพยายามแบบ
อืม เออ
อะไรอย่างเงี้ยอยู่กับเขาให้มากที่สุดครับ
คือถ้าอยู่บ้านก็คือให้ลูกเลยเต็มที่
เต็มเต็มที่เลยครับคือผมมาเป็นทุกวันนี้เลิกงานคือกลับบ้าน
อืม
อยู่แล้วเลยครับ เลิกงานกลับบ้านไปอยู่กับลูกไปใช้เวลากับลูกกับภรรยา
อืมอ่ะโอเคขอบคุณคร
ครัับ
บพี่ตาม ถ่ายรูปหน่อยนะฮะหนึ่งสองโอเคจ้า
พี่ตามกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม